สวัสดีค่ะ ในวันที่มีการห้ามฝึกโยคะนะคะ ก็คือส่วนใหญ่เวลาที่นำฝึกแอชชังก้าเนี่ย ก็จะไม่ฝึกในวันพระ แต่ในวันที่ห้ามฝึกโยคะ เราก็มีกิจกรรมอื่น ๆ ในการออกกำลังกาย เราสามารถเลือกได้ค่ะนำจะบอกทุกคนว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเราสามารถเลือกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับการดำเนินชีวิตของเราได้นะคะ อย่างวันนี้เขาห้ามฝึกแอชชังก้าห้ามออกกำลังกายในวันพระนะคะ ที่เป็นวัน moon day กับวันพระจันทร์ขึ้นวันพระจันทร์ดับนะคะ เป็นวัน moon day เนี่ยเอ่อนำก็จะวิ่งโรลเลอร์เบลดหนักหน่อยนะคะ คือจะวิ่งทั้งเช้าและเย็นเลย หรือบางทีถ้าช่วงกลางวันถ้าแดดไม่ร้อนเนี่ยนำก็จะวิ่งในเวลากลางวันด้วย แต่ถ้า แดดร้อนก็จะเหลือแค่เช้าเย็น แต่ก็จะฝึกค่ะ เพราะส่วนใหญ่เวลาวันที่นำฝึกแอชชังก้าตอนเช้าเนี่ยนำจะมีคลาสสอนตอนช่วงบ่ายๆ แล้วพอเย็นนำก็จะมีเวลาเล่นโรลเลอร์เบลดในตอนเย็นนะคะ แต่ในวันที่ไม่มีการฝึกนะคะ ถ้านำ cancel คลาสสอนได้เนี่ยนำก็จะ วิ่งโรลเลอร์เบลดอย่างเงี้ยทั้งวันอย่างเดียวเลยนะคะ ซึ่ง happy มากค่ะ แต่วันแต่วันเนี้ย เราเนี่ยคือนำจะบอกทุกคนว่าเราสามารถเลือกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับชีวิตเราได้ อย่ามีข้ออ้าง อย่ามีเงื่อนไขในการออกกำลังกายให้กับตัวเองนะคะ เงื่อนไขในการออกกำลังกายคือสมมุติว่า วันนี้ฉันเมื่อยวันนี้ฉันเหนื่อยแล้ว วันนี้ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันตึงสุดๆฉันจุดๆๆฉันจุดๆๆอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะคะ ไม่เอานี่เงื่อนไขการสร้างเงื่อนไขให้กับตัวเอง คือการที่เราอ่ะจะไม่ทำเราไม่อยากทำถ้าเราไม่อยากทำก็คือเราจะ เราก็จะมีเงื่อนไขว่าฉันไอ้นู่นฉันไอ้นี่ฉันไอ้นั่นนะคะ อย่ามีเงื่อนไขค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะไม่มีเงื่อนไขในสิ่งที่ กับสิ่งที่เราจะทำได้นั่นคือสิ่งที่เราจะทำต้องเป็นสิ่งที่เรารักด้วยถูกไหมคะ ลองคิดไปคิดมาย้อนกลับไปหลายๆเรื่องนำถึงบอกให้ทุกคนเนี่ยหากิจกรรมของตัวเองทำในเป็นกิจกรรมที่ตัวเองอะทำแล้วมีความสุขทำแล้วรู้สึกสนุกทำแล้ว happy นะคะ เราเลือกอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งในการในการออกกำลังกายของเราว่าฉันชอบอะไรอย่างสาวๆบางคน น้อง private ของนำบางส่วนของชีวิตเขาเนี่ยเขาก็จะเลือกพิลาทิสเลือก แอโรบิกอย่างเงี้ยนะคะเลือกเต้นเลือกซุมบ้า แต่ก็จะมีส่วนหนึ่งเป็นโยคะ เราเอาไว้สลับเปลี่ยน activity เวลาเราเราอยากจะทำอะไรที่แปลกๆ ใหม่ๆนะคะ เราจะได้มี activity ที่มันแปลกๆไปในการทำทำให้มันรู้สึกว่าสนุกกับการใช้ชีวิต ชีวิตเราเนี่ยต้องใช้ให้มีคุณค่า ใช้ให้นอกจากสนุกแล้วก็คือ เราจะต้องมีความสุขกับทุกๆการดำเนินการทุก activity ของชีวิตด้วย เลือกทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสนุกสนานแล้วก็ happy นะคะ อย่าทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำเลยเราแบบมันไม่ชอบอะถ้าไม่ชอบก็ต้องไม่ทำเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าชีวิตของเราเนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องเอาเขาเป็น center เอาเขาเป็นหลัก เอาความรู้สึกคิดถึงจิตใจของเขาเป็นหลักให้ได้นะคะ วันนี้มันก็พูดมาไกลถึงเรื่องอื่นๆแต่จริงๆอะ topic คือเราเลือกได้ทุกสิ่งอย่างค่ะว่าเราจะทำอะไรวันนี้นำก็จะจะบอกทุกคนเลยว่าเห็นไหม เราฉันไม่ได้ฝึกโยคะก็ตามแต่ในตอนเช้า ฉันก็ยังสามารถวิ่งได้เลย ฉันยังสามารถวิ่งลู่ได้เลย วิ่งในสนามได้เลยโรลเลอร์เบลดได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นอะไรที่มันอยากจะทำมาค่ะหาในสิ่งที่อยากทำขึ้นมา แล้วเวลาเขาสร้างคุณค่าให้เราเนี่ยเขาก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง แล้วก็จิตใจเรามันก็เบิกบานด้วยเวลาเราได้ออกกำลังกายเนาะสารดีๆในร่างกายมันก็จะหลั่งออกมานะคะ ลองเลือกในสิ่งดีๆ หาสิ่งดีๆ ให้ตัวเองทำในชีวิตหา activity ดีๆ เพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวเองกันนะคะ